อาจถูกแฟนทิ้ง เขาเสียใจมาก มากจนยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอกลับมาให้ได้ เพื่อนคนหนึ่งดันแนะนำให้เขาหาไอ้งั่งมาใช้ทำเสน่ห์เพื่อรั้งเธอกลับมา อาจก็อยากลองดูว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ เขาจึงเที่ยวตามหาไอ้งั่งตาแดงตามแหล่งต่างๆ จนได้ไปเจอพ่อหมอที่จังหวัดแถวชายแดนจังหวัดหนึ่ง พ่อหมอกำชับหนักแน่นว่า
ถ้าเอ็งได้สิ่งที่ต้องการแล้ว เอ็งต้องเซ่นไหว้ เลี้ยงดูเขาทุกวัน อย่าลืม อย่าผิดคำพูดเด็ดขาดนะ เข้าใจไหม
อาจรับปากโดยไม่ได้คิดอะไรมาก ขอเพียงให้แฟนสาวกลับมาจริง เขายอมรับปากไว้ก่อนได้ทุกอย่าง เขาเอาไอ้งั่งกลับบ้านและตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้แฟนสาวกลับมารักเขาอีกครั้ง ไม่นาน แฟนสาวของเขาก็กลับมาจริงๆ อาจดีใจมาก ดีใจจนลืมเรื่องเซ่นไหว้ที่เคยรับปากไว้ วันเวลาผ่านไปนับเดือน เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและหลงระเริงกับความรักของเขา แต่แล้วคืนหนึ่ง เขาฝันเห็นเงาดำเหมือนไอ้งั่งยืนอยู่ในความมืด ตาแดงก่ำจ้องตรงมาที่เขา
สัญญาของเจ้า ที่เคยรับปากไว้ ถ้าทำไม่ได้ ข้าจะเอาของเจ้าคืนมาทั้งหมด
อาจสะดุ้งตื่น ถึงแม้ฝันจะเหมือนความจริง และน่ากลัวมาก แต่ตอนนี้อาจกลับยุ่งวุ่นวายอยู่กับงาน และทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับแฟนสาว เขาจึงผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ จนลืมคำสัญญาที่เคยรับปากไว้อีกจนได้ จนกระทั่งวาระสุดท้ายของอาจมาถึง อาจเห็นเงาดำของไอ้งั่งอีกครั้ง คราวนี้มันยื่นมือมาบีบคอเขาและพูดด้วยเสียงเย็นเยือกว่า
เจ้าจะต้องชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างมาให้หมด เจ้าต้องไปอยู่กับข้าตลอดไป
รุ่งเช้า แฟนสาวของอาจพบเขานอนแข็งทื่ออยู่ในห้อง อาจยังมีชีวิต แต่ร่างเขาซีดขาวเหมือนไร้ซึ่งวิญญาณ นอนแน่นิ่งเป็นผักไม่ได้สติ เป็นเจ้าชายนิทราตลอดไป ส่วนดวงวิญญาณของอาจตกเป็นทาสรับใช้ของไอ้งั่งตราบชั่วนิรันดร์